ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกันกับคุณครูเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกันในเรื่องสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะ สัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะ จะเป็นการรวบรวมข้อมูลนะคะ ในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ประมวลผลข้อมูลอย่างง่ายนะคะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ที่คุณครูได้กล่าวมาเมื่อกี้นะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ คุณครูมีคำถามก่อน ก่อนที่เราจะเข้าเรียนในเรื่องนี้นะคะ ค่ะ เรามาดูคำถามกันเลยนะคะ ค่ะ คำถามมีอยู่ว่าถ้าต้องการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับประเภทของอาหาร นักเรียนจะไปสำรวจจากแหล่งใดนะคะ แล้วก็กำหนดหัวข้อว่าอย่างไรนะคะ พอจะนึกออกไหมคะ ว่าประเภทของอาหารมีกี่อย่างนะคะ ประเภทอาหารก็จะมีอยู่ห้าประเภทนะคะ ก็อาหารห้าหมู่ของเรานั่นเองนะคะ อาหารหลักห้าหมู่นะคะ ก็จะมีหมู่อะไรเอ่ย หมู่ที่หนึ่งเนื้อสัตว์ หมู่ที่สองข้าว หมู่ที่สามผักใบเขียว หมู่ที่สี่ผลไม้ต่างๆ หมู่ที่ห้าก็จะเป็นไขมันจากพืชและสัตว์นะคะ แล้วเราจะกำหนดหัวข้อในการค้นหายังไงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูเลยแล้วกันนะคะ อย่างเช่นเราก็จะสำรวจจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ใน Google เราก็จะพิมพ์หัวข้อว่าประเภทอาหารหลักห้าหมู่แบบนี้ก็ได้ อาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้างนะคะ เราก็พิมพ์ลงไปแล้วก็ค้นหาข้อมูลที่เราต้องการนะคะ อาหารหมู่ที่หนึ่งคืออะไร อาหารหมู่ที่สองคืออะไร แล้วก็พิมพ์แบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ข้อมูลและการรวบรวมข้อมูลนะคะ ก็ข้อมูลก็จะเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงนะคะ หรือเหตุการณ์ที่เราสนใจนะคะ ตัวอย่างของข้อมูลเช่น ความสูงของเพื่อนในห้องเรียนนะคะ โดยจำนวนรถโดยสารที่ผ่านหน้าโรงเรียนของเรา สีของดอกไม้มีกี่สี จำนวนอาคารในโรงเรียนของเรามีกี่อาคาร แล้วก็ผลการเรียนของนักเรียนแต่ละคน อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าข้อมูลนะคะ ทีนี้ข้อมูลก็จะเป็นตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมความสูงของนักเรียนที่คุณครูเอาให้ดูนะคะ ความสูงก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อย เท่าไหร่คะคุณครูมองไม่เห็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ไหมอ่ะค่ะ อันนี้ก็คือข้อมูลนะคะที่เราได้มานะคะ ต่อมาสารสนเทศนะคะ สารสนเทศก็คือสิ่งที่ได้ จากการนำข้อมูลมาประมวลผล เช่นความสูงเฉลี่ยของเพื่อนนะคะ ที่เอามาบวกกันแล้วก็เอามาหารแล้วก็ได้เป็นเฉลี่ยเท่าไหร่ทั้งสามคนในห้องเราความสูงเฉลี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเซนติเมตรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ได้จากการนำข้อมูลมาประมวลผลเขาเรียกว่าสารสนเทศนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างการสำรวจร้านอาหารในโรงเรียนของ อ่าเพื่อนๆเรานะคะ ก็การสำรวจอาหารในโรงเรียนนะคะ นักเรียนอาจจะจดเป็น ข้อนะคะ เป็นข้อๆไว้ แล้วก็จำนวนร้าน แล้วก็ประเภทอาหารที่ขายนะคะ ทีนี้จากการสำรวจนะคะ เด็กหญิงคนนี้เขาก็พบว่าร้านอาหารในโรงเรียนมีทั้งหมดสี่ร้านนะคะ เราก็นับดูว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็จำแนกประเภทของร้านอาหารจะพบว่ามีร้านขายข้าวสองร้าน แล้วก็ร้านขายผลไม้หนึ่งร้าน แล้วก็ขายน้ำอีกหนึ่งร้านนะคะ อันนี้ก็คือข้อมูลที่เขาได้มานะคะ แล้วก็เรามาดูว่าเขาจะเอาข้อมูลไปทำอะไรต่อนะคะ ค่ะ จากนั้นเขาก็จะนำข้อมูลมานำเสนอข้อมูลนะคะ อาจจะเป็นป้ายประกาศในลักษณะของเอกสารหรือก็หรือข้อความหรือว่าป้ายประกาศนะคะ ที่มีภาพประกอบอย่างเช่นเห็นไหมคะ ร้านอาหารในโรงเรียน ร้านอาหารสองร้าน ร้านน้ำปั่นหนึ่งร้าน แล้วก็ ร้านผลไม้หนึ่งร้านนะคะ อาหารก็จะมีอะไรบ้าง มีก๋วยเตี๋ยวหรือว่ามีข้าวราดแกงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็อาจจะทำเป็นการนำเสนอเรานะอาจจะทำเป็นรูปภาพนะคะ เพื่อให้ผู้อ่านได้เข้าใจได้มากขึ้น แล้วก็เข้าใจว่าเราสื่อถึงอะไร ร้านอาหารก็จะเป็นร้านข้าวนะคะ ถ้าเป็นร้าน มีก๋วยเตี๋ยวด้วย แล้วก็มีรูปก๋วยเตี๋ยวเพิ่มขึ้นนะคะ ร้านผลไม้ ร้านน้ำปั่นนะคะ อันนี้คือการนำเสนอข้อมูลให้ ผู้อ่านได้เข้าใจนะคะ ค่ะ ทีนี้คุณครูมีภาพนะคะ ภาพให้นักเรียนจัดกลุ่มนะคะของภาพที่เห็นต่อไปนี้นะคะ แบ่งกลุ่มออกเป็นกี่กลุ่มอะไรบ้าง นะคะ ลองนึกในใจแล้วก็เดี๋ยวคุณครูมีเฉลยหลังจากนี้นะคะ ค่ะ ในภาพนะคะก็จะมีทุเรียนแมวแล้วก็ตัวเลข พวกนี้จะแบ่งกลุ่มได้เป็นกี่กลุ่มเอ่ย นักเรียนคิดว่าแบ่งได้เป็นกี่กลุ่มคะ ค่ะ ถ้าไม่แน่ใจนะคะ คุณครูมีคำตอบนะคะ ในวิดีโอที่คุณครูจะให้นักเรียนดูต่อไปนี้นะคะ ว่าการแบ่งกลุ่มข้อมูลจัดกลุ่มข้อมูลแบ่งแบบไหนแล้วก็ทำอย่างไรนะคะ รวมถึงการประมวลผลข้อมูลด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากวิดีโอนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ ทีนี้ตั้งใจดูวิดีโอของคุณครูที่ให้ไปนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดต่อเดี๋ยวครูจะมาอธิบายในถึงเรื่องของแบบฝึกหัดให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ แต่ตอนนี้ไปดูวิดีโอกันก่อนค่ะ
เด็กๆ คะ เราอาจจะทำการแบ่งกลุ่มตามสิ่งที่เราเห็นค่ะ เช่น เราเห็นตัวเลข เราเห็นสัตว์ เราเห็นผลไม้ เราก็จะแบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มตามสิ่งที่เราเห็นและรู้จักก็ได้ค่ะ คือกลุ่มของตัวเลข กลุ่มของผลไม้ แล้วก็กลุ่มของสัตว์ค่ะ เด็กๆ คะ เมื่อสักครู่นี้เราแบ่งตามกลุ่มที่เราเห็นหรือรู้จัก คือตัวเลข สัตว์ และผลไม้ใช่ไหมคะ แต่นอกจากนี้เรายังสามารถแบ่งโดยใช้เกณฑ์อื่นๆ เช่น แบ่งจากจำนวนชิ้นก็ได้นะคะ โดยกลุ่มแรกของเราคือ กลุ่มของหนึ่งชิ้นค่ะ กลุ่มที่สองคือกลุ่มของสองชิ้นค่ะ และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มของสามชิ้นค่ะ หรือเราอาจจะแบ่งตามจำนวนที่เป็นเลขคู่ กลุ่มของจำนวนคู่ค่ะ และที่เหลือก็เป็นกลุ่มของจำนวนคี่ใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะ สุนัขถ้าเป็นคนละพันธุ์ก็ต้องจัดพันธุ์ที่มีสองตัวไว้ที่กลุ่มเลขคู่นะคะ แต่ถ้านับเป็นสุนัขเหมือนกัน ก็จะต้องอยู่กลุ่มเลขคี่ค่ะเด็กๆ ซึ่งเด็กๆบางคนอาจจะแบ่งกลุ่มที่แตกต่างจากนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนค่ะ เช่น กลุ่มของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต หรือกลุ่มมีขากับกลุ่มไม่มีขาเป็นต้นค่ะ หลังจากที่โป้ง ก้อย และเพื่อนๆ ได้นำเสนอผลงานเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในวันปิดเทอมแล้ว คุณครูก็จะให้เด็กๆ มาช่วยกันโหวตเลือกกลุ่มที่เราชื่นชอบผลงานการนำเสนอของเขากันนะคะ เด็กๆทุกคนมาลงคะแนนให้กลุ่มที่ตัวเองชอบมากที่สุดค่ะ โดยเขียนหมายเลขกลุ่มที่ชอบลงในสติกเกอร์รูปหัวใจ แล้วนำไปแปะติดไว้ที่กระดานกันนะคะ ตอนนี้นักเรียนลงคะแนนครบทุกคนแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่ากลุ่มไหนได้คะแนนรวมมากที่สุด ว่าแต่เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ ว่าแต่ละกลุ่มได้คะแนนเท่าไหร่ เพราะตอนนี้หัวใจเต็มกระดานไปหมดเลยค่ะเด็กๆ ครูพยายามนับจนตาลายแล้วค่ะเนี่ย เราจะทำยังไงดีคะ เพื่อที่จะให้สามารถสรุปคะแนนได้ง่ายๆ เด็กๆมาช่วยคุณครูคิดหน่อยนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เรามาช่วยกันตีตาราง แล้วเขียนชื่อและหมายเลขกลุ่ม แล้วนำสติกเกอร์ไปแปะตามช่องหมายเลขกันค่ะ ตอนนี้เราก็สามารถนับคะแนนได้ง่ายขึ้นแล้วนะคะ เย้ สรุปคะแนนได้เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าการนำคะแนนโหวตมาจัดกลุ่ม ช่วยให้เราสรุปคะแนนได้ง่ายขึ้นนะคะ เด็กๆคะ การที่เรานำข้อมูลมาหาผลรวม หรือมาจัดกลุ่มนี่เอง เราอาจเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการประมวลผลข้อมูลก็ได้ค่ะ โดยอาจเขียนสั้นๆว่า การประมวลผลข้อมูล เช่น การหาผลรวม การจัดกลุ่มนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เราอาจจะทำการแบ่งกลุ่มตามสิ่งที่เราเห็นค่ะ เช่น เราเห็นตัวเลข เราเห็นสัตว์ เราเห็นผลไม้ เราก็จะแบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มตามสิ่งที่เราเห็นและรู้จักก็ได้ค่ะ
ค่ะ ทีนี้คุณครูขออภัยด้วยนะคะ ที่ปล่อยเวลานานคุณครูลืมดูนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดนะคะ สัตว์เลี้ยง อ่า อ่า สัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะ ทำกิจกรรมที่ สี่จุดสาม อ่า กิจกรรมที่ ห้าจุดหนึ่ง ยังไม่ต้องทำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพา ทำออนไลน์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำออนไลน์ใน Google Meet นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ในชั่วโมง อ่า ถัดไปน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาต คุณครูประจำชั้น แล้วก็พาเราทำออนไลน์นะคะ มันจะเป็นการสาธิตการเข้าโปรแกรมนะคะ เดี๋ยวครูจะทำให้เลย แล้วก็พานักเรียนทำไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ ค่ะ ทีนี้กิจกรรมสัตว์เลี้ยงแสนรักในหน้า สามสิบสอง นะคะ ให้เรามาดูสัตว์เลี้ยงนะคะ นักเรียนสนใจอยากเลี้ยงสัตว์เลี้ยงโดยผู้ปกครองอนุญาตให้นักเรียนเลี้ยงเพียงหนึ่งชนิดนะคะ ให้นักเรียนรวบรวมชื่อสัตว์เลี้ยงด้าน ด้านล่างนะคะ รายการด้านล่างนะคะ แล้วก็จัดกลุ่มสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็เลือกสัตว์เลี้ยงมาเพียงหนึ่งชนิดนะคะ แล้วก็ จัดกลุ่มแล้วก็ตอบคำถามนะคะ อันนี้คุณครู อันนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่มีให้เลือกมาหนึ่งชนิด แล้วก็จัดกลุ่มว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละชนิดในหน้านี้ ต้องอยู่กลุ่มไหน ต้องอยู่ประเภทอะไรนะคะ ให้ดูดีๆนะคะ ค่ะ ทีนี้ อันนี้คุณครูเฉลยให้เลยก็แล้วกันนะคะ วิธีการประมวลผล ประมวลผลได้มากกว่าหนึ่งวิธี ก็ขีดเครื่องหมายถูกหมดเลยนะคะ หลังจากที่เรา เขียนชื่อสัตว์เลี้ยงแบ่งกลุ่มในกระดาษต่างหากแล้วนะ ค่อยมาเขียนลงว่ากลุ่มที่หนึ่งสัตว์ประเภทอะไร เดี๋ยวครูจะใบ้ให้ก็ได้ สัตว์ปีก สัตว์เลื้อยคลาน หรือว่าสัตว์น้ำ หรือว่า สัตว์เลี้ยง เลี้ยงในบ้าน เลี้ยงนอกบ้าน หรืออะไรแล้วแต่เราจะจัดกลุ่มนะคะ ตามความเข้าใจของเรานะคะ ค่ะ ทีนี้ก็อินเทอร์เน็ตนะคะ ก็เป็นที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะ ก็เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเนาะ การค้นหาข้อมูล รวบรวมข้อมูล แล้วก็ประมวลผลข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ที่มีเครือเครือข่ายขนาดใหญ่นะคะ มีเชื่อมการเชื่อมโยงข้อมูลนะคะ ด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ ทั่วโลก เราก็จะหาความรู้จากนี้นะคะ แล้วก็มาเขียนสรุปเป็นความรู้ของเรานะคะ ถ้าเราอยากเรียนรู้เรื่องอะไร เราก็พิมพ์เข้าไปใน Google นะคะ สามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ ทีนี้เว็บไซต์ที่เราเข้านะคะ ก็เรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์นะคะ เป็นโปรแกรม สำหรับ เข้าใช้งานนะคะ ก็จะมี Google Chrome Firefox แล้วก็ Safari นะคะ ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมทำการบ้านแล้วก็จด จดแล้วก็แยกประเภทให้ถูกต้องนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูในวิดีโอที่คุณครูให้ดูนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ